ออกเนาะ
สวัสดีค่ะ
เอานั่งร้านออกจากวงโคจรที่จะขนปูน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะคะเขาจะขนทรายเตรียมร่อนทราย
อ่าขนทราย ไปให้เรานั่งร้านนั่งร้านเคลียร์ก่อน เทออกนิดนึง
เตรียมฉาบนะคะเนาะ
อ่ะพอ เออเจ้า
ทางกันมังภาษามี
ที่ทางเราหมดแล้วบอกเออสองคู่บอก
เยอะ
หายังกะ
อ่ะเดี๋ยวไปร่อนเลยเนาะ
เอาเอาตั้งไว้เลยเหรอพูด
บ่มี
ที่เราตักเลยก็แล้วสองคู่นี่
โอ้ยลืมเอาหมวกมาร้อน
เราใส่
ฮะ
ไม่รู้ไหน
พ่อไปหา
คุณแม่คู่ไปไหนหมดนี่ ไม่เห็นคู่เลย
พ่อไปหา สาวแล้ว
เห็นเห็นคู่เปล่า
นี่ไงตาหนึ่งอ่ะ
อ่า
โน่นเนาะอันหนึ่งเนาะ
จะเยอะเลย
ตาเห็นไหมนี่ถ้าเจ้าฉาบได้น้ำมันก็ไม่แตกนี่
ขัดได้ขัดได้ก็ไม่แตกอยู่ที่ขัดอ่ะ แต่ขัดไม่ได้มันก็ร้าว
ถ้าเราใส่น้ำ พอมันในนี่แล้ว
อืม
เราต้องรอให้มัน แข็งตัวก่อน แล้วก็เทน้ำ
เออเออว่าอยู่หาไม่เจอ เจอแล้วเราท่านคู่
เราไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยตากแล้วเลยเนาะ
อ้าว แล้วก็
มาเที่ยงแล้วเราทีนี้
ยังบ่ทันเที่ยงเหรอป้า
เฮ็ดปูนงานปูนได้เมื่อยได้
พ่อไม่อยู่คุณแม่เอาแทนเลย
หาว่าเราของบุขึ้นเนาะ ตรงนี้เนาะ
ตักทรายมาคุณแม่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ไปตักทราย
นะ
อือหือฝุ่นเต็มพี่บ่าว
เออสายแห้ง
อ่ะพี่บ่าว
โอ้ย
ร่อนทราย
ครับ
บายคลิปที่เธอชนะโลดะ
อืม
เลยเลย เออเออแม่ช่วยเออดีมาเลยเออดีดีดี
เอาเทใส่นี่คุณแม่
เออ
หมดเลยเหรอ
อืมอ่ะลองดูดิลองจับคนละหูดิ นี่แก้นี่ออกดีกว่า น่าจะง่ายกว่า
ตรงนี้ไม่ต้องแก้เนาะ
ลองดูดิ นี่แบบนี้มันง่ายกว่าคุณแม่ เอาพี่เอาตักใส่เลย อืม อ่ะ
ใส่ให้เอ้ยมากินมือถือด้วย เบา
โอ้ควันเพียบเลย
เบาๆโยกเบาไม่ใช่คุณ
ยกเบาๆคุณแม่ เดี๋ยวคุณเออ
กินได้ยัง
โอ้ยมันนี่ตื่นหางจะของเป็นบ้า
ก่อนแหละ
อืม
ไม่ใช่ไอ้นี่ตื่นหางตัวเอง
หมาตื่นหางตัวเอง
อืมรู้ที่มาหา
นะ
ล่าสุดหมาตื่นหางเจ้าของ
โอ้
เห็น
มันโทษปานั่นคุณบอก
ไม่คือเขาเห็นเงาเขา
เฮ้ย
พ่อมาเลยน่ะเตะทำไม
มาก็เริ่มเออเลอเลย เอา
เอาเลยทีนี้
เอายัง
อีกใส่เยอะเลย
มีควันเนาะ
พ่อหมาบอก
เอาไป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 
จริงๆแล้วน่าจะใส่คู่ไว้เนาะอ่ะที่รถแล้วเนาะ ยังบอก เรื่อยๆเนาะ
อ่ะพอแล้วเลย
โอ้
โอ้ยนี่ละเอียด ละเอียดจังเนี่ย
นี่มันแห้งไง
ค่ะ โอ้ยดีขูดดีมากเลย
เออทุกคนก็ค่าให้
โอ้
โอ้ย
ฝุ่นเต็มคุณแม่โอ้เต็ม
ดีได้พี่บ่าวพี่บ่าว
สูงกัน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 
ผมเลย เหรอ
นี่
อะไรอ่ะเข้าจมูกหมดเลย
สูงกับคุณโดน
อืมไปพ่อ
พอ
โอ้ยฝุ่นคละคลุ้มเลย
เจ๊เจ๊เจ๊ไป มาเนี่ย
นี่ท่านเราก็จะเริ่มบ่มเอาไว้เอาปูนใส่บอกไหนปูนนู่นบอก
เอ๊ะมาดิ
พี่บ่าว
ไม่ให้อีกเหรอ
นี่ปูนะ
เอาเอาเอาลูกหนึ่งเลยบอก
เอาจักหน่อยบึ้งเนาะ
นู่นไงอันครึ่งหนึ่งยังเหลืออยู่นู่น
ไม่เอาครึ่งหนึ่งไม่ชอบ
เหรอชอบเต็ม
ชอบตัวใหญ่
อืมเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
นี่จับเลย ดักเลย
จับดากมันมาสิลน
อ๋อจับดากบอก
เอาเอาเอานี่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 ตรงนี้
ความไม้เล่านะ
นี่หมดหมดหมดนะ
อย่าหมดนะอย่าหมดอย่า
อืมเกือบหมดเกือบหมดเตรียมหมด เกือบหมดเตรียมหมด สายเยอะก็ไม่ใช่ว่าดีจะแล้วพูดเยอะอ่ะ
ขูดเลย
อืม
บอกว่า
พอแล้ว
ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรา
เอาอะไรอีกทีนี้
ลุยกันเลยดีกว่านะฮะ
เอาสายยางมาเลย
ผสมปูนเลย
ใส่ยางมาเลย
มันไม่ถึงใดมันถึงอยู่
ฮะ
ถึงถึงถึง
บอก
ถึงไหมอ่ะ
ถึง
ไม่รู้ ลากมาลองเบิ้งลองเบิ้ง ลองลากมาเบิ้ง บ่ถึงกระเทใส่คู่เอา
นี่
นี่นะทุกท่าน โคเร ลุย ผีบ่าวก็กำลังโคเร ต้องมีจอบอีกหรือเปล่า
แม่โยนจอแล้วให้พ่อให้ผมเลย
ให้พ่อ
ท่อ ลงเลย ลงท่อเลย
ลืมเอ้า
มาติดปาก
มันติดปากพ่อแม่เลยเหรอ โอ้
ได้หมดเลย
ปกติกัปตันเขาจะเรียกน้องไอว่าแม่นะท่าน นะกัปตันเขาเรียก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิด
พ่อนะ
คิดถึงเมียแล้ว
เอาเลย เอาเลยเอาเฮ้ยมันเข้า
คลิปนี้นะน้องไอรีบกลับมาด่วน
คิดถึงเมียแล้วกับ
กลับไม่ได้ฮะตังอยู่
ไปไปเลย
เหรอ
ไปเลย ไปเลย
กัปตันบอกว่า
เออ
หาเงินอยู่เนอกกัปตัน
รอฝืดนะ
มาเข้ามาเอ้า
ยาสิ
อันนี้ยิงมองหน้าบ่อยอยู่นี่
ไม่ได้แวะห้องมัน
ล่าสุดจะปิ้ง
เอาเลย
ยาวก็ไม่ได้เอามาหมวกก็ไม่ได้มาเลยวันนี้
ยิงยาวจากนู่นมาเลยเหรอ
ใช่
พี่พี่ ไปไหมพี่ออกมา ออกมาม้วนม้วน
มันมันเออมัน
โป๊ะ
ไปมัน
ออกมาออกมาเหม็น
เออเมนไปเมน
โอ้ เต็ม
เหม็นเลยบ่
เอาแล้ว
เหม็นออกมา
เอาเลยใส่เลย
เปิดอยู่ไหนเปิดอยู่ไหน
บ่มเลยบ่
อืม
จับภาษาโซ่เนี่ยเปิดอยู่ไหน
ไปไหน กันปูนที่อันไปเที่ยงอภิธาไปโตนทงจริงลี
หืม
อันเปิงกว่าที่ไหนเฮีย
ไม่ย้อนแสงต้องดูเดี๋ยวผมเปิด
โอ้ตามนะ
เปลี่ยนมุมให้
ท่านมาถึงไม่รอช้านะ
ไปยัง
ลุยทันที
ไปเลยกี่ก็ได้พี่บ่
สุดยอดกัปตัน
หาอะไรพี่บ่าว
ไปยัง
กี่ก็ได้พี่บ่
น้ำเนี่ย
เลิกเลยไปเลย
ให้เนาะให้เร็วๆเนาะ
ให้เร็วๆเดี๋ยวคุณแม่รอปิดน้ำนะ
เร็วๆ เออคุณชอบอยู่
มันย้อนแสงหน่อยครับแต่คงไม่เป็นไรนะ
ปิดเลยเปล่าพี่เปล่า
ได้เลย
ยังยัง
ยังบอก
ไม่มีมุม
อืม
โอ้สุดยอดพี่บ่าว
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ
พี่บ่าวเก่งจังเลย
เราก็ลุยกันเลยดีกว่า
เท่ก่อนเท่ก่อนเท่ก่อน
ผมลุยเลยก็ได้
เอาเลย
ร้อนวิชาอยู่
โอ้ลุยเลยเหรอ
อืม
เอาเลยเลย
ร้อนวิชาเหรอ
ใช่
กัปตันไม่ใส่หมวกบ่
เอาเดี๋ยวเอาพ่อไปเลย
ไม่ได้เอามาไม่ได้แวะห้อง
ไม่ได้เอามา
พี่บ่าวเปิดเตะถังมาหน่อยพี่บ่าว เผื่อว่าได้เผื่อเผื่อว่าได้เติม
เอาไปเลย แม่แม่เปิดเปิดเลย
อ่ะโอเคครับทุกท่านนะ ลุยนะโคลีนะ
เอาชัดเลยชัดเอา
ต่อต่อที่นี้ครับผมสวัสดีครับ
เผื่อเติมนะ จะได้ไม่ไปหลายที มาถึงก็ไม่รอช้าเลยลุยเลย
พอไปเลย
โอเคพอแล้วบ่ดิ
นะเดี๋ยว นะเดี๋ยวยังก่อนนะนะ
พอแล้วบ่ดิ อ๋อผมนึกว่าหยุดถังอยู่
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ